รอยต่อแห่งศตวรรษ จากหริภุญไชยสู่ล้านนา ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประวัติศาสตร์ ป.3 เรื่องราวของการเดินทางผ่านกาลเวลา กลับไปยังดินแดนที่หมอกจางๆ แห่งขุนเขา ยังคงโอบล้อมอดีตเอาไว้อย่างแน่นหนา วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันเรื่องประวัติศาสตร์แบบท่องจำปีพุทธศักราช แต่เราจะมานั่งคุยกันถึงรากเหง้าของความเป็นคนเหนือ หรือที่เรารู้จักกันในนามล้านนา แต่ก่อนที่จะเกิดคำว่าล้านนาขึ้นมา แผ่นดินแถบนี้ไม่ได้ว่างเปล่า หากแต่มีความศิวิไลซ์ที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดดำรงอยู่ก่อนแล้ว นั่นคืออาณาจักรหริภุญไชย หากคุณลองจินตนาการภาพแผนที่ประเทศไทยตอนบน แล้วลบเส้นแบ่งเขตจังหวัดออก ลบชื่อเมืองเชียงใหม่ เชียงราย พะเยาออกไปก่อน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อนหน้านี้ พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงอันอุดมสมบูรณ์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ คือจุดปะทะและจุดประสานของวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่สองสาย สายหนึ่งคือวัฒนธรรมมอญจากละโว้ทางทิศใต้ ที่ขึ้นมาสร้างความเจริญทางพุทธศาสนา และอีกสายหนึ่งคือกลุ่มชนไทย ที่ค่อยๆ เคลื่อนตัวลงมาจากที่สูงทางทิศเหนือ เรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ คือช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์อุษาคเนย์ มันคือช่วงเวลาที่หริภุญไชยกำลังจะส่งไม้ต่อให้กับล้านนาแรกเริ่ม ไม่ใช่ด้วยการล่มสลายหายไปเฉยๆ แต่เป็นการถูกกลืนกลายและหลอมรวมจนกลายเป็นรากฐานที่แข็งแกร่ง ทำไมเราต้องสนใจเรื่องนี้ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจหริภุญไชย เราจะไม่มีวันเข้าใจล้านนาได้อย่างแท้จริง ศิลปะ สถาปัตยกรรม หรือแม้แต่ระบบความเชื่อของล้านนา ล้วนมีเงาของหริภุญไชยซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาแกะรอยกันว่า พระนางจามเทวีมีตัวตนจริงหรือไม่ในทางทฤษฎี พญามังรายยึดเมืองที่แข็งแกร่งอย่างหริภุญไชยได้อย่างไร โดยแทบไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ และเรื่องราวของสายลับที่ชื่ออ้ายฟ้านั้น มีความสมจริงแค่ไหนในมุมมองของยุทธศาสตร์การทหาร ทั้งตำนานมูลศาสนา ชินกาลมาลีปกรณ์ และตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดของรุ่งอรุณแห่งล้านนา จุดกำเนิดของหริภุญไชย ในทางวิชาการและโบราณคดี เรายอมรับกันว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 พื้นที่บริเวณลุ่มน้ำปิงตอนบน ซึ่งปัจจุบันคือจังหวัดลำพูน เป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณที่มีความเจริญก้าวหน้ามาก่อนแล้ว ชนพื้นเมืองดั้งเดิมแถบนี้คือชาวลัวหรือละว้า ซึ่งมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับขุนวิลังคะ ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชุมชนนี้กลายเป็นรัฐหรืออาณาจักร คือการมาถึงของวัฒนธรรมทวารวดีจากภาคกลาง ตำนานจามเทวีวงศ์เล่าว่าฤๅษีวาสุเทพเป็นผู้สร้างเมืองหริภุญไชยขึ้น แต่เห็นว่าลำพังตนเองและชาวพื้นเมืองคงไม่อาจปกครองเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขได้ จึงส่งสารไปทูลเชิญกษัตริย์แห่งเมืองละโว้หรือลพบุรีในปัจจุบัน ให้ส่งเชื้อพระวงศ์มาปกครอง ซึ่งทางละโว้ก็ได้ส่งพระนางจามเทวี พระราชธิดาขึ้นมาพร้อมกับข้าราชบริพารและพระสงฆ์ผู้ทรงความรู้กว่า 500 รูป การเดินทางครั้งนั้นไม่ได้มาแค่คน แต่เป็นการนำเอาระเบียบวิธีปฏิบัติแบบรัฐจารีต และพุทธศาสนาเถรวาทเข้ามาปักหมุดลงในดินแดนภาคเหนือเป็นครั้งแรก ในเชิงทฤษฎีประวัติศาสตร์ การเสด็จขึ้นมาของพระนางจามเทวี อาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนในละคร แต่มันคือนโยบายการขยายอำนาจของอาณาจักรทวารวดี เพื่อคุมเส้นทางการค้าและทรัพยากรป่าไม้ โดยใช้วิธีการทางการทูตและการแต่งงานเพื่อผูกสัมพันธ์ หรือที่เรียกว่าการดองเครือญาติ มากกว่าการใช้กำลังทหารเข้ายึดครอง นักประวัติศาสตร์บางท่านตั้งข้อสังเกตว่า การที่ผู้นำเป็นสตรีอย่างพระนางจามเทวี สามารถขึ้นมาปกครองดินแดนที่มีชนพื้นเมืองเดิมอย่างชาวหลัวได้ และยังปฏิเสธการแต่งงานกับขุนวิลังคะ ผู้นำชาวหลัว จนเกิดสงครามประลองฤทธิ์กันนั้น สะท้อนให้เห็นถึงความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีและวัฒนธรรม ของกลุ่มคลื่นลูกใหม่จากละโว้ ที่มีทั้งความรู้ด้านชลประทาน การปกครอง และศาสนา ทำให้หริภุญชัยกลายเป็นศูนย์กลางความเจริญที่โดดเด่นที่สุดในภูมิภาคนี้อยู่นานหลายร้อยปี ทางตอนเหนือขึ้นไปบริเวณลุ่มน้ำกก หรือจังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน กลุ่มชนไทยได้เริ่มก่อตั้งชุมชนเมืองขึ้นมาเช่นกัน นั่นคืออาณาจักรเงินยางเชียงแสน ภายใต้การนำของราชวงศ์ลัวจังคราช ซึ่งสืบเชื้อสายต่อมาจนถึงพญามังรายมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ที่เราคุ้นหู พญามังรายไม่ได้เป็นเพียงนักรบที่เก่งกล้า แต่พระองค์คือนักยุทธศาสตร์ตัวยง พระองค์ทรงรวบรวมหัวเมืองน้อยใหญ่ในแคว้นโยนกเข้าด้วยกัน แล้วเริ่มมองลงมาทางใต้ ที่ซึ่งหริภุญชัยตั้งตระหง่านอยู่ด้วยความมั่งคั่ง ตรงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับการยึดครองหริภุญชัยของพญามังราย ในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่เล่าว่าพญามังรายตระหนักดีว่าหริภุญชัยนั้นมีกำแพงเมืองแข็งแกร่ง และมีกำลังพลเข้มแข็ง หากยกทัพไปตีตรงๆ อาจจะต้องสูญเสียไพร่พลมหาศาล และอาจไม่ชนะด้วยซ้ำ พระองค์จึงเลือกใช้ยุทธวิธีบ่อนทำลายจากภายใน โดยส่งทหารคนสนิทชื่ออ้ายฟ้าเข้าไปเป็นไส้ศึก เรื่องราวของอ้ายฟ้านี้ หากวิเคราะห์ในมุมมองของรัฐศาสตร์และการข่าว ถือเป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกมาก อ้ายฟ้าไม่ได้เข้าไปเพื่อเปิดประตูเมืองในคืนเดียว แต่เข้าไปรับราชการในราชสำนักหริภุญชัย ทำงานรับใช้พญายีบา กษัตริย์องค์สุดท้ายของหริภุญชัย จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย อ้ายฟ้าใช้เวลาหลายปีในการยุยงให้พญายีบาขูดรีดภาษี สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน และเกณฑ์แรงงานไปขุดคลองในฤดูแล้ง เพื่อให้ชาวบ้านหมดศรัทธาในตัวผู้นำ แผนการนี้เรียกว่าการทำลายความชอบธรรมของผู้ปกครอง เมื่อประชาชนอ่อนแอและแตกความสามัคคี กองทัพของพญามังรายจึงเคลื่อนพลลงมา และยึดเมืองได้โดยง่ายในปีพุทธศักราช 2535 กำเนิดหริภุญชัย ความจริงและตำนาน เมื่อเราพูดถึงหริภุญชัย ชื่อแรกที่ทุกคนนึกถึงคือพระนางจามเทวี ในตำนานจามเทวีวงศ์เล่าขานว่าฤาษีวาสุเทพผู้สร้างเมืองลำพูน ได้ส่งสารไปเชิญพระนางมาจากละโว เรื่องนี้มีความน่าสนใจในเชิงวิเคราะห์มาก นักประวัติศาสตร์ตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นสตรี และทำไมฤาษีซึ่งเป็นตัวแทนของอำนาจศักดิ์สิทธิ์ในท้องถิ่น ถึงยอมรับอำนาจจากภายนอก คำตอบที่เป็นไปได้ในทางทฤษฎีคือ การมาของพระนางจามเทวี คือกระบวนการที่เรียกว่าการแผ่อารยธรรมแบบสันติ การเสด็จมาของพระนางไม่ได้มาเพียงลำพัง แต่มาพร้อมกับกลุ่มช่างฝีมือ แพทย์ และที่สำคัญที่สุดคือ พระภิกษุสงฆ์500 รูป ซึ่งหมายถึงการนำเอาองค์ความรู้และเทคโนโลยีเข้ามาด้วย ลองนึกภาพดูว่า ชาวพื้นเมืองที่เคยอยู่กันเป็นชุมชนเล็กๆ จู่ๆก็ได้เห็นคนกลุ่มใหม่ที่รู้วิธีการสร้างกำแพงเมืองด้วยอิฐ รู้วิธีการทดน้ำเข้านา และมีศาสนาที่สอนเรื่องกฎแห่งกรรม สิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธ เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างพระนางจามเทวีกับขุนวิลังคะ ผู้นำชาวลัวะก็เป็นอีกจุดที่น่าขยายความ ตำนานเล่าว่าขุนวิลังคะหลงรักพระนางและต้องการแต่งงานด้วย แต่พระนางปฏิเสธและท้าประลองพุ่งหอกจนนำไปสู่ความพ่ายแพ้ ในเชิงสัญลักษณ์ เรื่องนี้สะท้อนถึงการปะทะกันของสองวัฒนธรรม ระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมของผู้ชายที่เป็นนักรบ กับวัฒนธรรมใหม่ที่มีสตรีเป็นผู้นำและใช้ปัญญาเป็นอาวุธ ชัยชนะของพระนางจามเทวีคือชัยชนะของระบบรัฐจารีตแบบอินเดียเหนือระบบชนเผ่าดั้งเดิม ทำให้หริภุญชัยกลายเป็นรัฐแรกในภาคเหนือที่มีโครงสร้างการปกครองซับซ้อน และนับถือพุทธศาสนาเถรวาทอย่างเคร่งครัด หลักฐานทางโบราณคดีที่วัดจามเทวี หรือวัดกู่กุด แสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมแบบทวารวดีที่สมบูรณ์แบบ เจดีย์ทรงเหลี่ยมซ้อนชั้น ประดับด้วยพระพุทธรูปยืนในซุ้มจรนำ สิ่งนี้ยืนยันว่าหริภุญชัยมีการติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกอย่างกว้างขวาง ทั้งกับพุกามทางตะวันตก และกับจีนทางตอนเหนือ หริภุญชัยจึงเปรียบเสมือนเมืองท่าบกที่มั่งคั่งและรุ่งเรืองที่สุดในหุบเขาภาคเหนือตลอดระยะเวลากว่า 600 ปี การผงาดของล้านนาจากเงินยางสู่เวียงพิง ในขณะที่หริภุญชัยเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทอง ทางตอนเหนือสุดของไทย แถบลุ่มน้ำโขงและน้ำกก กลุ่มชนไทยได้เริ่มสะสมกำลังขึ้นมาอย่างเงียบๆ ตำนานเรื่องปู่เจ้าลาวจก ที่ไต่บันไดเงินบันไดทองลงมาจากฟ้าที่ดอยตุงเพื่อมาปกครองเมืองเงินยางเชียงแสน เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความชอบธรรมทางเทวสิทธิ์ของผู้นำชนเผ่าไทย พญามังรายไม่ได้เกิดขึ้นมาในสุญญากาศ แต่พระองค์คือผลผลิตของการสั่งสมบารมีของราชวงศ์ลัวจังคราช พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ทรงตระหนักว่าการจะรวบรวมเผ่าไทยให้เป็นปึกแผ่นได้ ต้องมีเมืองหลวงที่มั่นคงและมีทรัพยากรเพียงพอ เชียงแสนและเชียงรายนั้นดีจริง แต่พื้นที่ราบมีจำกัด พระองค์จึงเริ่มขยายอำนาจลงมาทางใต้ การตีเมืองเล็กเมืองน้อยรายทางนั้นทำได้ง่าย แต่เป้าหมายใหญ่คือ ยักษ์ใหญ่หริภุญชัย ปฏิบัติการจารชน กลยุทธ์การกลืนเมือง คือยุทธการยึดหริภุญชัย แทนที่พญามังรายจะยกทัพเข้าตีซึ่งซึ่งหน้า พระองค์เลือกใช้สงครามจิตวิทยา การส่งอ้ายฟ้าเข้าไปเป็นไส้ศึกนั้นมีความละเอียดอ่อนมาก อ้ายฟ้าต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะไต่เต้าขึ้นไปเป็นคนสนิทของพญายีบา กษัตริย์หริภุญชัย รายละเอียดของแผนการทำลายเมืองจากภายในนั้นน่าทึ่งมาก อ้ายฟ้าแนะนำให้ขุดคลองชลประทานในฤดูแล้ง ซึ่งเป็นช่วงที่ดินแข็งที่สุด และชาวบ้านควรจะได้พักผ่อน การเกณฑ์แรงงานอย่างหนักสร้างความไม่พอใจในวงกว้าง อีกทั้งยังมีการแนะนำให้ตัดไม้ทำลายป่าศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำไม้มาสร้างเมือง ซึ่งเป็นการทำลายขวัญและกำลังใจทางความเชื่อ เมื่อจิตใจของผู้คนแตกสลาย ความจงรักภักดีก็เสื่อมคลาย เมื่อกองทัพพญามังรายมาถึง ประตูเมืองจึงถูกเปิดออกแทบจะทันทีโดยไม่มีการต่อต้านที่รุนแรง การยึดหริภุญชัยในปีพุทธศักราช 1835 จึงถือเป็นชัยชนะทางยุทธปัญญาที่สมบูรณ์แบบที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อุษาคเนย์ การสร้างลพบุรีศรีนครพิงค์ศาสตร์และศิลป์แห่งการสร้างเมือง หลังจากได้หริภุญชัยแล้วพญามังรายเจอปัญหาใหญ่ คือน้ำท่วมที่เวียงกุมกาม การขุดค้นทางโบราณคดีที่เวียงกุมกาม พบร่องรอยตะกอนทรายทับถมหนาแน่น ยืนยันว่าเมืองจมอยู่ใต้น้ำจากการเปลี่ยนทางเดินของแม่น้ำปิง นี่คือเหตุผลที่ต้องย้ายเมืองอีกครั้ง มาสู่ที่ราบเชิงดอยสุเทพ การสร้างเมืองเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 1839 เป็นการรวมตัวกันของสามมหาราช คือพญามังราย พญางำเมือง และพ่อขุนรามคำแหง ตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงสหพันธรัฐของชนเผ่าไทย ที่ร่วมมือกันเพื่อต้านทานอำนาจของมองโก การเลือกชัยภูมิเมืองเชียงใหม่ใช้หลักการชัยภูมิศาสตร์ที่ละเอียดอ่อน มีดอยสุเทพเป็นฉากหลังเปรียบเสมือนหลังพิงที่มั่นคง มีแม่น้ำปิงไหลผ่านด้านหน้าเพื่อการเกษตรและการค้า และมีความลาดเอียงของพื้นที่ที่ทำให้น้ำระบายได้ดี พญามังรายนำเอาผังเมืองรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และการก่อสร้างกำแพงเมืองที่ได้รับอิทธิพลจากจีนและสุโขทัยมาใช้ แต่เนื้อในของวัฒนธรรม พระองค์ทรงรับเอาพุทธศาสนาและศิลปกรรมจากหริภุญชัย มาสวมใส่ให้กับอาณาจักรใหม่ ชาวมอญจากลำพูนถูกเกณฑ์มาเป็นช่างฝีมือ เป็นครูบาอาจารย์สอนให้ชาวไทยอ่านออกเขียนได้ และสอนศิลปะการสร้างวัดวาอาราม การล่มสลายไม่ใช่จุดจบเสมอไป การล่มสลายของหริภุญชัยไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของล้านนา พญามังรายไม่ได้ทำลายเมืองทิ้ง แต่ทรงผนวกเอาความเจริญของหริภุญชัยเข้ามาไว้ในอาณาจักรใหม่ของพระองค์ หลังจากยึดหริภุญไชยได้ พญามังรายได้ทดลองสร้างเมืองใหม่ที่เวียงกุมกาม บริเวณทิศตะวันออกของแม่น้ำปิง แต่เนื่องจากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก พระองค์จึงต้องหาชัยภูมิใหม่ และนี่คือกำเนิดของลพบุรีศรีนครพิงค์ เชียงใหม่ในปีพุทธศักราช 1839 การสร้างเมืองเชียงใหม่ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของล้านนาแรกเริ่ม พญามังรายไม่ได้ตัดสินใจเพียงลำพัง แต่ได้เชิญพระสหายร่วมน้ำสาบานอีกสองพระองค์ คือพญางำเมือง แห่งพะเยา และพ่อขุนรามคำแหงแห่งสุโขทัย มาร่วมกันพิจารณาชัยภูมิ การที่สามกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มาเจอกัน ณ เชิงดอยสุเทพนี้ สะท้อนถึงนโยบายความเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นของกลุ่มชนไทในยุคนั้น เพื่อคานอำนาจกับภัยคุกคามจากภายนอก โดยเฉพาะการขยายตัวของจักรวรรดิมองโกลที่กำลังแผ่อิทธิพลลงมา เมืองเชียงใหม่ถูกออกแบบด้วยหลักทักษาเมืองและจักรวาลวิทยา ที่รับอิทธิพลมาจากอินเดียและมอญ ผสมผสานกับความเชื่อดั้งเดิมของชาวไทย มีดอยสุเทพเป็นดั่งเขาพระสุเมรุ และมีแม่น้ำปิงเป็นดั่งมหานทีสีทันดร แต่สิ่งที่ล้านนาแรกเริ่มได้รับมรดกตกทอดจากหริภุญไชยมาเต็มๆ และถือเป็นหัวใจสำคัญคือพุทธศาสนา นิกายเถรวาทแบบมอญ และต่อมาก็ได้รับอิทธิพลจากลังกาวงศ์ผ่านทางสุโขทัย ภาษาเขียน อักษรธรรมล้านนา ก็มีรากฐานมาจากอักษรมอญโบราณ สถาปัตยกรรมเจดีย์ทรงปราสาทหรือกู่ ก็พัฒนามาจากรูปแบบของหริภุญไชย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงแยกหริภุญไชยออกจากล้านนาไม่ได้ เพราะล้านนาคือผู้สืบทอดที่นำอารยธรรมมอญมาปรับประยุกต์ให้เข้ากับวิถีชีวิตแบบไทย จนเกิดเป็นอัตลักษณ์ใหม่ที่งดงามและยั่งยืน หากเรามองในมุมของมนุษยวิทยา ช่วงเวลานี้คือกระบวนการหลอมรวมทางชาติพันธุ์ ชาวมอญในลำพูนไม่ได้หายไปไหน แต่ค่อยๆ ผสมผสานกับชาวไทยและชาวลัวะ กลายเป็นพลเมืองของรัฐล้านนา ภายใต้กฎหมายที่พญามังรายตราขึ้น ที่เรียกว่ามังรายศาสตร์ ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากคัมภีร์ธรรมศาสตร์ของอินเดียผ่านทางมอญเช่นกัน ดังนั้นคำว่า ล้านนาแรกเริ่ม จึงหมายถึงยุคสมัยแห่งการก่อร่างสร้างตัว การเรียนรู้ และการปรับตัว เพื่อสร้างปึกแผ่นให้กับอาณาจักรใหม่ที่กำลังจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปอีกกว่า 700 ปี มรดกแห่งการหลอมรวม เราจะเห็นภาพชัดเจนว่า ล้านนาแรกเริ่มไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาโดดๆ แต่เป็นลูกผสมที่งดงามระหว่างความเข้มแข็งเด็ดขาดแบบไทย กับความละเอียดอ่อนลึกซึ้งแบบมอญ ถ้าไม่มีหริภุญไชย ล้านนาก็อาจจะเป็นเพียงรัฐนักรบที่ไม่มีรากฐานทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง และถ้าไม่มีพญามังราย หริภุญไชยก็อาจจะล่มสลายไปตามกาลเวลาโดยไม่มีผู้สืบทอด การพบกันของสองอาณาจักรนี้คือจุดกำเนิดของอัตลักษณ์คนเมืองที่เราเห็นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นภาษาเขียน ตัวอักษรธรรมล้านนา สถาปัตยกรรม และประเพณีต่างๆ ล้วนเป็นหลักฐานที่มีชีวิตของการหลอมรวมครั้งนั้น จากตำนานพระนางจามเทวีผู้เลอโฉม สู่ยุทธวิธีอันแยบยลของพญามังราย และจบลงที่การสร้างเมืองเชียงใหม่ เราจะเห็นข้อเท็จจริงประการหนึ่งที่ชัดเจนมาก นั่นคือ ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง หรือชนชาติใดชนชาติหนึ่งเพียงลำพัง หริภุญชัยอาจจะพ่ายแพ้ในทางการเมืองและการทหาร แต่ในทางวัฒนธรรมแล้ว หริภุญชัยคือผู้ชนะ เพราะอารยธรรมที่พวกเขาสร้างไว้ได้กลายเป็นครู เป็นแม่แบบ และเป็นวิญญาณให้กับอาณาจักรล้านนา ความเป็นกันเองและความนุ่มนวลของศิลปวัฒนธรรมภาคเหนือที่เราสัมผัสได้ในทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งคือมรดกตกทอดจากความละเมียดละไมของช่างฝีมือชาวมอญ และความศรัทธาในพุทธศาสนาที่หยั่งรากลึก ประวัติศาสตร์ช่วงรอยต่อนี้คือช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ที่สุด เพราะมันคือช่วงเวลาที่บรรพบุรุษของเราเลือกที่จะวางดาบและจับมือ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และนั่นคือรากฐานที่ทำให้ล้านนายังคงยืนหยัดอยู่อย่างสง่างามตราบจนทุกวันนี้ อยากให้คุณลองหาโอกาสไปเยือนวัดพระธาตุหริภุญชัยที่ลำพูน และวัดเจดีย์เหลี่ยมที่เวียงกุมกามดูสักครั้ง ลองมองดูอิฐเก่าๆ เหล่านั้น แล้วคุณอาจจะเห็นภาพซ้อนทับของพระนางจามเทวีและพญามังราย เห็นร่องรอยของรอยต่อแห่งกาลเวลาที่เชื่อมโยงเราเข้ากับอดีต เพราะประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่ในหนังสือ แต่อยู่ในแผ่นดินที่เราเหยียบยืน และในวิถีชีวิตที่ยังคงดำเนินต่อไป สำหรับวันนี้ รายการประวัติศาสตร์ ป.3 ขอกราบสวัสดี